วันไหนดี วันไหนพังประจำวันเกิดของคุณ คลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้หมอณัฐจะมาบอกวันมงคลประจำวันเกิด ใครที่กำลังจะแต่งงานออกรถใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ หรือคนที่กำลังจะเปิดกิจการจำเป็นที่จะต้องรู้วันมงคลประจำวันเกิดของตัวเองก่อนนะคะ เพราะถ้าคุณเลือกวันถูกจะยิ่งทำให้คุณมีความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าเลือกวันผิดชีวิตอาจจะพลิกผันในทางตรงข้ามกันก็ได้นะคะ ซึ่งในวันนี้หมอณัฐจะแบ่งออกเป็น 3 วัน คือวันมหามิตร วันศัตรูใหญ่ และวันกาลกิณี คนที่เกิดในวันอาทิตย์ วันมหามิตรคือวันพฤหัสบดี วันศัตรูใหญ่คือวันอังคาร วันกาลกิณีคือวันศุกร์ คนที่เกิดในวันจันทร์ วันมหามิตรของคุณคือวันพุธ วันศัตรูใหญ่คือวันพฤหัสบดี วันกาลกิณีคือวันอาทิตย์ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร วันมหามิตรคือวันศุกร์ วันศัตรูใหญ่คือวันอาทิตย์ วันกาลกิณีคือวันจันทร์ คนที่เกิดในวันพุธ วันมหามิตรของคุณคือวันจันทร์ วันศัตรูใหญ่คือวันพุธกลางคืน วันกาลกิณีคือวันอังคาร คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี วันมหามิตรคือวันอาทิตย์ วันศัตรูใหญ่คือวันจันทร์ วันกาลกิณีคือวันเสาร์ คนที่เกิดในวันศุกร์ วันมหามิตรของคุณคือวันอังคาร วันศัตรูใหญ่คือวันเสาร์ วันกาลกิณีคือวันพุธกลางคืน คนที่เกิดในวันเสาร์ วันมหามิตรของคุณคือพุธกลางคืน วันศัตรูใหญ่คือวันศุกร์ วันกาลกิณีคือวันพุธ และสุดท้ายสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน วันมหามิตรของคุณคือวันเสาร์ วันศัตรูใหญ่คือวันพุธ วันกาลกิณีคือวันพฤหัสบดี ให้คุณทำการมงคลในวันที่เป็นวันมหามิตร พยายามหลีกเลี่ยงวันที่เป็นวันศัตรูใหญ่และวันกาลกิณี วันมงคลสำหรับการทำงานมงคล หรือพิธีมงคลต่างๆ ยังมีในเรื่องของฤกษ์ยามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ซึ่งคุณต้องปรึกษาโหรที่ให้ฤกษ์ที่มีความรู้ ทีนี้ก็รู้กันแล้วนะคะ ว่าวันมหามิตรและวันกาลกิณีของคุณคือวันอะไร ใครเกิดวันไหนบ้าง คอมเมนต์บอกแม่หมอกันไว้หน่อยนะคะ